กว่าจะได้กิน
อันนี้เอ็นงามๆเด่น
มาอีกแล้วก็ทีมงาน
ทีมงาน
ไฟบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะไฟบ่มีมื้อนี้
จากด้านมาหนึ่งเด้อทีมงานนี่
หน้าก็บ่ได้แต่ง
กินข้าวแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ทีมงาน
มื้อนี้นะ
ทีมงานยังก็ตั้งชื่อทีมงานกินยังก็
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวทีมงาน
กับพันปนิด
บ่เด้อบ่ได้ทำ
บรรยากาศแบบปิกนิกนะ ยำหนาวๆนั่นนี่ฮะ จื้อหน้าจับตามันเด้อซอกก็ดีเด้อ
ทีมงานกินเกี้ยง ทีมงานกินเกี้ยงพี่น้อง
บ่เหลือน้ำ
ให้เลือกเลยต้นกับหมดพี่น้อง
ป้าเขาก็เรียกว่าเราจะจกเส้นนี้ให้ค่อย
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนอกเฮือนมื้อนี้นะ บรรยากาศดีดีนี่นั่งไฟนำนี่ยามหนาวๆพี่น้อง เห็นบ่นี่เขายังฮ้อนๆอยู่นี่
ล่าสุดเอากระเพงมาคุย
ตำบักหุ่ง คือเก่าพี่น้องคือเก่า
บ่แม่นหยังเด้ บ่แม่นหยังเด้
ทีมงานนั่นคือเก่า
มันไม่ยังกินคือเก่า ตำบักหุ่งเลย มันยังช่วงแรกบักหุ่งอยู่นี่
มันฮู้เฮ็ดเองเนาะ
มึงปลุกเอง
ปลุกเอง
มึงเฮ็ดดิ
ปลุกเอง
ผักก็มีอย่างไรเนาะผักกระถินนี่แหละเก็บเอาอยู่แถว
ธรรมชาติเนาะ
พุงกับพุงหลัก
เพลงกับบรรยากาศ หมดเมฆไหม
อยู่หน้าแล้ว
กินข้าวนำฟังเพลงไปนำ
ชิว
เป็นเพลงใหม่ไปยังไป
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคง บ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เขาใส่กระตำมะฮุ่งอ่ะนะ
นี่
เอาล่ำหนา
กลับมาหอมมันไหมเรากอดไปคือกอดใจ
เอา
ล่าสุดหมดเพลง
บอ สิเปิดแฟลชให้มันแจะ
ล่าสุด
ทางผ่าน
โอ้ แล้วค่อยปีนก็ได้ไหม
มันพงนึงก็ได้นะ ไฟแห้ง
ชีวิต
แซ่บพี่น้องแซ่บ
บอลดีๆบ่กิน มานั่งงมมืดเอาบรรยากาศนะ
แล้วนั่นมันกันหนาว
ยางเขารักถ้วย คนก็แห้งมืดอยู่เลยเนาะมานั่งดูมืดโอ้ย
ขนาดกูอยู่มันแจ้งกันยังซ้ำนั่นนะ
ยังหอนๆเลยเนี่ย
เห็นตาตา
ย่างแล้วก็มากินเลย
มาไม่เก็ต
โอ้ย น้ำหลังน่ะน้ำหลัง
เข้าก่อน
เราจะเอาเจียวลูกชิ้นให้ น้ำซุปเข้ากันเนาะต้มมี่เนาะ
อาหารลับ
เชฟคอส
มึงลืมได้ตีอาหาร
อ่ะปลากระถินอ่อน
เด็ดมาไม่เก็ต
ๆ
มา
น้ำซุปป่ะเนี่ย มาทานอย่างนี้
แห้งเลย มีแห้งเลย เซฟเลย ต้องจะได้เมนูนี้มา ล่าสุด นอนกัน
ปิ้งปลา
ผักกลับจ้าเนาะ ผักกำลังปลูก ผักกำลังปลูก
มีแต่ผักออร์แกนิก
ล่าสุดกับบ้านแถวนี้เลยเนาะ
เออลงแล้ว
ล่าสุดเนาะลูกชิ้นเนาะ
เพื่อนมันเจ๊เลย โอ้อาหารการกิน ปิกนิกชัดๆอันนี้
สองใบพี่น้องสองใบข้าวดาว
คนบางคนอกหักช่วงเขาหนาวลิง บรรยากาศนี้มันจะเกิดขึ้นเกือบฟ้าเข้าตก ไม่ได้เตะ
เอาน้ำเจอไฟกูดับ ล่าสุดโฮส
มือได้อีกเลย ตอนนั้นพอดี
ตอนนี้นะ บอหลายปีที่แล้วบรรยากาศแบบนี้
บรรยากาศนี่นี่โอ้ ยิงม้าเลยเนอะ
ปิ้งแมว
อีตูอยู่ไปได้ดิ มาเด้อตูเด้อ
กินเพื่อ น้องเกดมานั่งนี่สุกวนให้เนาะตู้เห็น
ในมือที่ต้องยืนทำกลางผู้คนอย่างเดียวได้แม้ข้างในจะปวดเกินกว่าจะทำใจ
น้ำแซ่บเลย
หมูออกไป
กินจะได้กับบ่เบื่อพี่น้องเอ้ยกินตำหุ่งเนี่ย
แต่หุ่นน้ำอะไร มันบ่เบื่อ
เบื่อบ่ได้
มีกิน งบน้อย
เพราะกระเทียมนอน
บ้าบ่เอามาอุ่น เอามาเสิร์ฟ อยากมีคนเคียงข้าง ได้เอาไว้แค่มาตอบ ไม่ได้ต้องรักกับความกับปลอบ
คอมเมนต์กูอีกแล้ว ในก็ใต้คลิปนี้ กูว่าต้องเป็นแขกรับเชิญเลย
แจ่วซีมันไม่เป็น
เบื้องหลัง
ตอนน้ำมันก่อน เอ้า กาอีกเรื่องมา
น้ำซุปมาตรฐานอีหลี
ครัวกัน
เหยื่อมีแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ล่าสุดยุงก็บ่มีเนาะ
ฟ้าก็งามอยู่ ฟ้าเนาะ
เนาะ งามเนาะ
งามเด้ เริ่มแจ้งแล้ว ตอนนี้เดือนขึ้น หมดแม่กูเด้
นั่งกับผู้บ่าวเนาะ
นั่งกับผู้บ่าวเนาะ โรแมนติกเอ้ยแหละ ใต้แสงเทียน
โอ้ย งูตอดตาย
จกเลยจ้ะเนี่ย งู
จกไปจกมา
จะจกยังก่อนเลย บ่แม่นละติ เป็นงู ออกมาฟ้าเว้ย งูเห่า
จกไปจกมา
ใจย้อนความฮัก ได้ฮู้แล้วว่าเก่งปานใด คันอกหักก็ต้องมาโตหนึ่ง
ล่าสุดเข้าบททางไหน
เพ็ญนภา งามไหม
เออนะ เออ เป็น
มันยามก็ออกมาบ่ได้ มันหมกอาบน้ำแล้ว
กำลังจะออกมากินข้าวเนี่ย มันหมกอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำอยู่เนี่ย
ป้า กูลืมถ่ายเอาอันปะลงสตอรี่กู
ล่าสุด ถ่ายตอนล่าสุด คำนี้ติดปากแต่ละคนแล้วเนาะ ล่าสุด
ตำบักหุ่งรักมันจะมันแซ่บพี่น้องนะ
เกิดมาบ่ยอมไผ มื้อนี้เสียใจ ฮ้องไห้บ่เป็นท่า จากอัศวินกลายเป็นหมา
มาเด้อ มาเด้อ
ใต้เสียงเพลง
เข้าไป
เก่งสู่อย่างบ่อ่อน
กูจะมาอาบน้ำเลยเนี่ย เดี๋ยว
แต่มื้อนี้มาเสียใจ
มื้อหนาวๆ แล้วบ่กินนะ
ได้ฮู้แล้วว่าเก่งปานใด คันอกหักก็ต้องมาโต
ก็พอ 300 เขาเบิ่งสตอรี่ค่ะ วันนี้ทุกคนเบิ่งหลายๆ
มีแต่แนวเหม็น
โอ้ บรรยากาศได้ขนาดพี่น้องเอ้ย
แก้ข่าวทั่ว เราตก
เอาอีกแล้ว แก้ข่าว
ตลอดเลยกูทุกคลิป
ของไอ้แก้ว
มีก็ได้ซื้อ
มีก็
มีใช่ปะ
มีก็
เจ้าสิบินเจยเจิดหนี ฮักเฮานี่อยู่คนละกำฟ้า
อิ่มแล้วพี่น้อง สภาพ เบิดเลยสภาพ กินหลายกว่าหมู่สองคนเพิ่นเด้อ เอ้า พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ กับทีมงานเฮาเอง พ้อกันใหม่ บ๊ายบาย
เบอร์หมู่บ๊ายบายนำก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีๆ บ๊ายบายดีๆ
อย่าลืมกดไลค์
เจอกันใหม่พี่น้อง
คลิปหน้านะพี่น้องนะ และคลิปหน้าอยู่หลัง